เขาพยายามจะบอกเราว่าปัญหาของยุโรปเนี่ยเป็นปัญหาของเราด้วยสงครามยูเครนรัสเซียเป็นปัญหาของเราด้วยจริงๆถ้านาโต้ทั้งหมด32ประเทศเป็นเอกภาพป่านนี้รัสเซียแพ้ไปนานแล้ว ผมคิดว่าสภาพแบบนี้คงจะเป็นอยู่อีกนานตราบใดที่จีนกำลังเติบใหญ่ตราบใดที่อินเดียเดินนโยบายซับซ้อนหลายขาขาหนึ่งก็อยู่กับสหรัฐอินโดแปซิฟิกขาหนึ่งก็ไปอยู่กับจีนค้าขายขาหนึ่งก็อยู่กับรัสเซียตอนนี้ทีนี้ประเทศของพวกเราเนี่ยก็ต้องตั้งหลักใหม่ให้ดี ประเทศที่ตั้งหลักใหม่ได้แล้วก็คือเวียดนามเขาตั้งหลักใหม่หาสมดุลใหม่สามารถทำให้สามมหาอำนาจเนี่ยต้องไปเยือนเขาก็คือทั้งสหรัฐก็ไปเยือนเขาจีนก็ไปเยือนเขารัสเซียก็ไปเยือนเขาก็ไปเสนอข้อตกลงต่างๆให้เขาได้เลือกมากกว่าเรา คนบอกว่าจริงๆไม่ยุ่งกับใครเลยนะครับก็ดีแต่เพียงแต่ว่าผลประโยชน์มันก็ได้น้อย ค้าขายก็ได้น้อย อาจจะมีเพื่อนน้อยไปอีกอันตรายเพิ่มมากขึ้นไปอีกแต่ว่าถ้าจะเลือกข้างไปเลยก็อันตรายอีกเพราะฉะนั้นหาสมดุลใหม่ให้ทั้ง3ฝ่ายเนี่ยนะครับยังไม่เผชิญหน้า กับเราเรายังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องข้างใครแบบที่เวียดนามทำตุรกีทำฮังการีตอนนี้ก็กำลังจะทำ
คิดถึงว่าเขาจะ หารือเรื่องของสงครามยูเครนยังไง คะ
ใช่ครับคือหนึ่งเรื่องแรกเป็นปัญหาคาใจทุกคนทั้งนอกนาโต้ในนาโต้ว่าตกลงจะรับเมื่อไหร่กันแน่ คนที่คาใจที่สุดก็คือยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ว่าตกลงแถลงให้ชัดเลยไม่ว่าจะรับเมื่อไหร่ นะครับแล้วก็จะได้จบเรื่องนี้ปรากฏว่ามันคงยาก แต่ว่าอาจจะเร็วขึ้นกระบวนการเหล่านี้ใช้เวลาหลายปี ยูเครนจะต้องปฏิรูปตัวเองลดปัญหาคอร์รัปชันเพิ่มงบประมาณทางด้านกลาโหมแก้ปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านเช่นรัสเซียให้ได้หลายเรื่องก่อนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกถาวร ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ5ถึง10 ปีด้วยซ้ำแล้วยังมีอีกหลายประเทศรออยู่ ถ้า ยูเครนจะเดินทางลัดจะ fast track ก็ต้องมีเหตุผลที่ดีมากซึ่งก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับหลายประเทศก็ยังมีเงื่อนไขอย่างเช่นตุรกีก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยทางยุโรปก็แบ่งกันเป็น2ฝ่ายพวกที่สนิทสนมกับรัสเซียก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยมาก พวกที่สนิทสนมกับสหรัฐก็อยากจะให้เร่งเข้ามาแต่การประชุมคราวนี้น่าจะชัดเจนขึ้นหลังจากการโจมตีว่าน่าจะต้องเร่งรัด ลดขั้นตอนให้ยูเครนเข้ามาเป็น สมาชิกเพราะเลขาธิการนาโต้บอกว่าปลายทางก็คือเป็นสมาชิกนั่นแหละ นะครับแต่ว่าจะต้องไปเจรจายุติ นะครับความขัดแย้งกับรัสเซียก่อนไม่งั้นจะลากเอานาโต้ทั้งหมดไปรบกับรัสเซียซึ่งเขาก็คิดว่าไม่อันตรายที่สุดตรงนั้นก็ไม่อยากทำเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกก็คือว่า หลายฝ่ายก็จ้องดูว่าจะมีข้อสรุปให้มันชัดกว่านี้ไหม นะครับ อันนั้นก็คือเรื่องหนึ่งที่ทุกคนนึกถึงเวลานาโต้ประชุมกันเรื่องยูเครนนะครับเรื่องที่สองมันเป็นเรื่องกลไก มันเป็นยุทธวิธีว่า ตกลงเนี่ยจะส่งอาวุธกันยังไง จะส่งอาวุธ แบบไหนเมื่อไหร่ชนิดอะไรนะครับจะเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับ ของการส่งอาวุธทั้งหมดสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ตัดสินใจส่งยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ให้เพิ่มมากขึ้น นะครับอังกฤษรัฐบาลใหม่ก็จะเดินแนวคล้ายๆกันรัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษเพิ่งไปเยือนยูเครนมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ก็พูดไปล่วงหน้าก่อนที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษจะมาประชุมนาโต้ว่าจะเดินหน้าสนับสนุนอย่างแข็งขันแต่ว่าจะไม่สนับสนุนให้มีการส่งทหารเข้าไป นะครับประชิดพรมแดนรัสเซีย แต่ว่าจะสรุป ว่าตกลงยุทโธปกรณ์เหล่านี้อย่างเช่นขีปนาวุธแพทริออต การ ระบบป้องกันการโจมตีรัสเซียเนี่ยนะครับใครจะส่งมากส่งน้อยจะโอนจากเยอรมัน อย่างไรของฝรั่งเศสจะผสมกันเข้าไปยังไงอันนี้ก็ยังต้องสรุปให้ชัดในการประชุมคราวนี้นะครับแล้วก็ทำเอามาเป็นแผนโดยเฉพาะทางด้านเงินทางด้านงบประมาณ นะครับเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นประเด็นฮอตเลยครับว่าการเมืองในยุโรปกำลังเปลี่ยนคนไม่พอใจเรื่องค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่สูงรัฐบาลล้มระเนระนาดนะครับผู้นำนาโต้เนี่ยนะครับหนึ่งคือ แก่ที่สุดก็คือไบเดนนะครับ อายุมากกว่านาโต้อีกครับนาโต้อายุ75คุณไบเดน81นะครับเป็นผู้นำที่ผ่านศึกสงครามมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะครับผู้นำนาโต้รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่จะ40กว่าทั้งนั้นนะครับฝรั่งเศสอังกฤษ นะครับพวกนี้ 40-50 ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็น2ภาพนะครับในนาโต้พวกที่อายุมากหน่อยคุ้นเคยกับภัยของรัสเซียมากหน่อยก็จะชัดเจนนะครับส่วนอายุน้อยๆบางกลุ่มก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ว่าก็ต้องสรุปกันให้ดีแล้วก็จะต้องดูซิว่าจะต้องส่งอาวุธอะไรให้กับยูเครนเพราะเห็นชัดแล้วว่าอาวุธลดลงรัสเซียลุกได้มากขึ้นเป็นสูตรสำเร็จแล้ว พอชะลอการส่งมอบมา6เดือนอย่างคราวที่แล้วรัสเซียเข้าไปที่คาเคียฟขยับนะครับแนวรุก แนวต้านใหม่เข้าไปได้ลึกขึ้นอย่างนี้ครับ10กว่ากิโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ยุโรปก็ตื่นตระหนกแล้วก็จะตกลงกันให้ได้คราวนี้ที่ประชุมกับสหรัฐนะครับว่า ขีปนาวุธ อะไรบ้างนะครับรถถังอะไรบ้างเครื่องบิน F-16 นะครับที่ทยอยส่งกันไปแล้ว นะครับ แล้วก็รถถังของเยอรมันนะครับจะส่งเมื่อไหร่เครื่องบินรบจะส่งเมื่อไหร่ นะครับแล้วก็เรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่2ที่จะคุยกัน เรื่องที่3คุณกีต้าร์นึกออกไหมครับว่าฝรั่งตะวันตกจะคุยอะไรกัน นะครับนอกจากเรื่องรัสเซียเรื่องยูเครน
เรื่องตะวันออกกลางอีกหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมว่าก็เป็นหนึ่งในเรื่องต้องหารืออยู่แล้วนะครับ ว่าจะเอายังไงแต่ว่าตอนนี้ดูสัปดาห์นี้เนี่ย ดูชัดเจนขึ้นเยอะว่าแผนที่สหรัฐเสนอเป็นขั้นเป็นตอนในการ พักรบชั่วคราวแล้วก็แลกเปลี่ยนตัวประกันซึ่งหวังว่าจะมีคนไทยอยู่ที่นั่นด้วยในกลุ่มนี้ด้วยแล้วก็นำไปสู่การเซ็นข้อตกลงยุติการรบถาวรแล้วก็ตั้งรัฐคู่ขนาน3ขั้นตอนของไบเดนนะครับตอนนี้ก็ตอบรับกันคึกคักมากขึ้น นะครับมี หัวหน้าสำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐ CIA นะครับหัวหน้าหน่วย ข่าวกรองลับของอิสราเอลโมซาดนะครับก็บินไปพบกันนะครับมีนายกรัฐมนตรีของกาตาร์นะครับมีอียิปต์มีตุรกีนะครับแล้วก็ฮามาสส่งสัญญาณมาหลายอาทิตย์แล้วว่าตอบรับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ต้องการให้อิสราเอลเนี่ยเซ็นข้อตกลงให้ชัดเจน แล้วก็ไม่เรียกร้องให้ยุติการรบทันทีแบบถาวรแต่ว่าให้พักรบก่อนก็ยอมรับตรงนี้ นะครับเหลือแต่อิสราเอลต้องไปอธิบายกับ พวกกลุ่มหัวสุดโต่งขวาจัดที่ขู่จะถอนตัวจากรัฐบาลนาธันยาฮูถ้าไปตกลงอะไรกับฮามาสแล้วทำให้เกิดภัยคุกคามขึ้นมาอีกโดยเฉพาะยังไม่อยากยุติการรบจริงๆจังๆ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ทางนาโต้อาจจะไม่ห่วงเท่าไหร่ นะครับแต่ก็คงให้สหรัฐเนี่ยเป็น หลักในการเข้าไปประสานนะครับกับประเทศ หลายๆประเทศที่จะคุยกับฮามาสกับอิสราเอลเพราะว่า ลูกน้องคนสำคัญของ สหรัฐ นะครับก็คืออิสราเอลถูกไหมครับ ยุโรปจะคุยกับทางอิสราเอลได้น้อยกว่า นะครับลึกซึ้งกว่า ไม่ลึกซึ้งกว่าเท่ากับสหรัฐ แต่ว่าเรื่องที่จะคุยกันจริงๆของนาโต้อีกเรื่องหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจีน นะครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านผู้ติดตามเพจนี้คุณกีตาร์คงจะนึกออกนะครับว่าเลขาธิการนาโต้ก็ดี นะครับ คนเก่านี้นะครับเดี๋ยวคนใหม่ปลายปีนี้ก็จะเข้ามารับตำแหน่ง นะครับเป็นอดีตนายกของเนเธอร์แลนด์4สมัย นะครับก็ พูดไว้ชัดเจนแล้วว่า ทั้งหมดเหล่านี้ ที่เกิดขึ้นแล้วรัสเซียเข้มแข็งปิดล้อมเท่าไหร่คว่ำบาตรเท่าไหร่ก็ดูเหมือนกับว่าไม่สะทกสะท้านคว่ำบาตรไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่ารัสเซียสามารถที่จะ หาเงินเข้ามาในคลังได้เพิ่มมากขึ้นอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรปโกรธมากเลยนะครับแล้วก็ปิดล้อมยังไงก็ไม่ได้ผล นะครับเท่าไหร่นักดูรัสเซียไม่สะทกสะท้านดูไปดูมาก็บอกอ๋อ จีนนี่เองอยู่ข้างหลัง นะครับอ๋อจีนนี่เอง นะครับที่ช่วยรัสเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าการขายเรื่องการรบในบางรูปแบบเพราะฉะนั้นก็พุ่งเป้าไปที่จีนเลยครับบอกว่าน่าจะต้องจัดการกับจีนเลขาธิการนาโต้บอกจะต้องจัดการลงโทษจีนซึ่งไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่เขาจะคุยเรื่องนี้ครับ ที่ประชุมนาโต้ว่า
ค่ะ
เรื่องของจีนเรื่องของอินโดแปซิฟิกเขาใช้คำนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้พอพูดถึงอินโดแปซิฟิกอินเดียนี่ก็ไปคุยกับรัสเซียนะครับ ประเทศอินเดียเนี่ยซื้อน้ำมัน นำเข้าทั้งหมดเนี่ย 40% เนี่ยมาจากรัสเซียได้กำไรมหาศาลทั้งใช้เองทั้งเอาไปขายต่อ นะครับน่าจะขายต่อให้คุณกีต้าเอามาใช้ด้วยแล้วมั้งครับเห็นว่าเล็ดลอดมาทาง แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่หลายประเทศนะครับพ่อค้าคนกลางเป็นเกาะเล็กๆรับน้ำมันพวกนี้มาขายต่อทั้งนั้นที่โดนคว่ำบาตรนะครับไม่รู้ทำได้ยังไงแต่ว่าเรื่อง จีนเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในการครบรอบ 75 ปีของนาโต้คิดอย่างนี้แหละครับว่า จีนเป็นภัยคุกคามของโลก จีนกับรัสเซียสนิทกันเพราะฉะนั้นต้องหาทางจัดการกับรัสเซีย พร้อมกับหาทางจัดการ กับจีนนะครับให้อยู่กับร่องรอยมากกว่านี้อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่3ไอ้3หัวข้อเนี่ยจริงๆสุดท้ายหัวข้อที่4ที่จะประชุมก็คือว่าจะทำงานให้ ออกมาอย่างเป็นระบบแถลงการอย่างเป็นระบบเพราะว่าเคยขัดแย้งกับประธานาธิบดีทรัมป์ในอดีตมาแล้ว นะครับนาโต้ และตัวนาโต้เองก็ขัดแย้งกันว่าควรจะจ่ายเงินเท่าไหร่แต่ละประเทศควรจะเพิ่มงบประมาณทหารเท่าไหร่ นะครับ หลายประเทศไม่ถึง 2% ตามข้อตกลงแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ23 ประเทศจาก32ประเทศก็ถึงแต่ว่าอังกฤษต้องการผลักดันให้ได้ถึง 2.5 เรื่องเหล่านี้ ก็ยังไม่เป็นเอกภาพมากนักก็คงต้องดูนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ เขาพยายามจะบอกเราว่าปัญหาของยุโรปเนี่ยเป็นปัญหาของเราด้วย ปัญหา สงครามยูเครนรัสเซียเป็นปัญหาของคุณกีตาร์ด้วย เป็นปัญหาของท่านผู้ชมในเพจนี้ด้วยอันนี้ทางยุโรปทางเลขาธิการ
ที่ว่าหมายถึงว่าทั้งโลกเหรอคะอาจารย์ปัญหา
ใช่ครับ
ปัญหาจีนคือปัญหาของทั้งโลกไม่ใช่แค่ปัญหาของนาโต้
ใช่ครับซึ่งไม่น่าจะถูกหลายคนบอกไม่น่าจะถูกปัญหานี้มันเป็นปัญหาของคุณยุโรปคุณก็แก้ไปสินะครับแต่อันนี้เราก็ฟังไว้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าอาณานิคมเก่าเขา มีกำลังวังชาเยอะจริงๆถ้านาโต้ทั้งหมด32ประเทศเป็นเอกภาพป่านนี้รัสเซียแพ้ไปนานแล้ว นะครับแต่ตอนนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับใช่ครับคุณกีตาร์ครับ ไม่ทราบคุณกีตาร์เห็นยังไงนะครับแต่ว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องซึ่ง รัสเซียไม่ใช่เป็นเป้าเดี๋ยวจีนเป็นเป้า นะครับ ในการประชุมครั้งนี้และผมคิดว่าสภาพแบบนี้คงจะ เป็นอยู่อีกนาน ตราบใดที่จีนกำลังเติบใหญ่ใช่ไหมครับตราบใดที่อินเดียเดินนโยบาย ซับซ้อนหลายขาขาหนึ่งก็อยู่กับสหรัฐ นะครับอินโดแปซิฟิกขาหนึ่งก็ไปอยู่กับจีน นะครับค้าขายขาหนึ่งก็อยู่กับรัสเซียตอนนี้ นายกรัฐมนตรีโมดีไปรัสเซีย นะครับไปซื้อขายอาวุธด้วยไปซื้อขายน้ำมันด้วย นะครับทีนี้ประเทศของพวกเราเนี่ยก็ต้องตั้งหลักใหม่ให้ดี นะครับประเทศที่ตั้งหลักใหม่ได้แล้วคุณกีตาร์ทราบไหมครับวันก่อนที่เราคุยกัน ก็คือเวียดนาม นะครับเขาตั้งหลักใหม่หาสมดุลใหม่สามารถทำให้สามมหาอำนาจเนี่ยต้องไปเยือนเขา นะครับ ก็คือทั้งสหรัฐก็ไปเยือนเขาจีนก็ไปเยือนเขารัสเซียก็ไปเยือนเขาก็ไปเสนอข้อตกลงต่างๆให้เขาได้เลือกมากกว่าเรา เหมือนกับที่เราเคยอยู่ได้ในตำแหน่งนั้นในอดีตนะครับอันนี้ก็ต้องมาทบทวนกันดู แต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีทั้งหมดนะครับ คนบอกว่าจริงๆไม่ยุ่งกับใครเลยนะครับก็ดีแต่เพียงแต่ว่าผลประโยชน์มันก็ได้น้อย ค้าขายก็ได้น้อย อาจจะมีเพื่อนน้อยไปอีกอันตรายเพิ่มมากขึ้นไปอีก นะครับ
อืม
ในบางรูปแบบนะครับแต่ว่าถ้าจะเลือกข้างไปเลยก็อันตรายอีกเพราะฉะนั้นหาสมดุลใหม่ให้ทั้ง3ฝ่ายเนี่ยนะครับยังไม่เผชิญหน้า
ค่ะ
กับเราเรายังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องข้างใครแบบที่เวียดนามทำตุรกีทำฮังการีตอนนี้ก็กำลังจะทำก็ไปเยือนประเทศนู้นประเทศนี้ ไปรัสเซียนะครับหรือไปเยือนมหาอำนาจอื่นๆนะครับแล้วก็ทางอินเดียก็ทำแต่ว่าด้วย ฐานศักยภาพคนละแบบนะครับ เวียดนามนี่ก็ไม่ได้มีเงินเยอะแต่ก็ใช้ภูมิ นะครับรัฐศาสตร์ของตัวเองภูมิยุทธศาสตร์ของตัวเองประสบการณ์ในอดีต ทั้ง เคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสเก่าเคยรบชนะอเมริกันและเคยคุ้นเคยกับจีนดีเหมือนกับเป็นญาติๆกันแต่ว่าไม่ใช่ญาติกันโดยแท้ นะครับก็ทำให้เวียดนามเข้าใจหมดแล้วก็สามารถยกตัวเองขึ้นมา อยู่ในบริบทที่ทั้งสามมหาอำนาจต้องขอความร่วมมือครับ ก็เลยเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับอันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่วาระร้อนที่สุดของ NATO นะคะแล้วก็ดูจะต้องเร่งรีบก็คือวาระของรัสเซียนะคะยิ่งมีเหตุโจมตีที่รุนแรงและดูโหดร้ายนะคะทางไบเดนก็บอกว่าทั้งวอชิงตันทั้ง NATO เนี่ยจะประกาศมาตรการใหม่เพื่อเสริมสร้างการป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจอเหตุล่าสุดที่เกิดการโจมตีนะคะอาจารย์ประเมินการ ตอบโต้ของ NATO ยังไงคะยิ่งต้องเร่งส่งอาวุธให้ยูเครนมากขึ้นหรือเปล่าอาวุธต้องล้ำสมัยสมรรถภาพจะต้อง มีศักยภาพสูงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ารัสเซียโจมตีรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
คุณไบเดนเขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นเหมือนกับ ชายแก่เป็นลุงที่ใจดีถ้าเทียบกับคุณทรัมป์แล้วก็ดูน่ากลัวน้อยกว่าเยอะถึงแม้ว่าลูกชายเขาจะโดนคดีและโดนศาลตัดสินไปแล้ว นะครับก็มีแฟนคลับเยอะนะครับทั่วไปเลยในเมืองไทยก็มีถ้าดูแววตาคุณกีต้าก็ดูจะชอบคุณไบเดนอยู่ ถ้าเทียบกับคุณทรัมป์แต่ว่านักข่าวปากตะไคร้ทั้งหลายบอกว่า อย่าไป save อย่าไปคิด save ยูเครนเลย save ตัวเองก่อนดีไหม นะครับตัวเองจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วนะครับคะแนนรูดลงมาหลายจุด
ตัวเองที่ว่าคือไบเดนหรืออเมริกาคะอาจารย์
ทั้งไบเดนทั้งอเมริกานั่นแหละครับ save ตัวเองก่อนคือระดับแรกไบเดนเนี่ย save ตัวเองก่อนดีไหมนะครับ นักการเมืองในพรรคเดโมแครตออกมา เริ่มยาวขึ้นเยอะนะครับ ให้ลงจากตำแหน่งคุณกมลาแฮร์ริสก็ยังไล่ความนิยมไม่ทันประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็แพ้มาโดยตลอดนะครับ save ตัวเองแสดงความเข้มแข็งเอาตัวให้รอดก่อนนะครับแล้วก็เรียกคะแนนคืนมาคะแนนตกรูดเลยครับ พูดจาอะไรก็ตกไปหมดตอนนี้นะครับสองก็คืออเมริกาก็ปั่นป่วนมาก ศาล นะครับสูงสุดก็ออกมาบอกว่าการกับทรัมป์ไม่ได้นะครับตอนนี้เขามีรัฐธรรมนูญป้องกันเขาอยู่จะไปดำเนินคดีเขาไม่ได้คือพูดง่ายว่าก็ต้องปล่อยให้เขาลงแข่งขันจนชนะนั่นแหละครับก็ยุ่งเลยครับในความคิดของหลายคนว่าถ้าชนะแล้วเป็นประธานาธิบดีเดี๋ยวอภัยโทษตัวเองอีกนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้คนก็ปั่นป่วนการประชุมนาโต้คราวนี้คนก็ไม่มั่นใจว่าคุณไบเดนเนี่ยจะหลงลืมไหมจะพูดจาเป็นรถไฟฟังไม่รู้เรื่องไหมนะครับจะอยู่นิ่งๆไม่ตอบไหมนะครับจะอ้าปากค้างเหมือนคนแก่ไหมนะครับทั้งหมดเหล่านี้เขาบอกว่า ต้องพิสูจน์แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย ดูแล้วนะครับก็พอได้นะครับ คุณไบเดนนี่ก็มีพลังอยู่แล้วก็สุนทรพจน์เมื่อสักครู่นี้ก็ยังเข้มแข็งว่าต้องจัดการกับรัสเซียแล้วก็ ประเด็นที่สองคือการจัดการรัสเซียเนี่ยต้องอาศัยอเมริกันแน่นอน รัสเซียเติบใหญ่ขึ้นทุกวันมีจีนเคียงข้างนะครับและดูเหมือนกับว่าสามารถลุกคืบได้คราวนี้การประชุมที่สหรัฐเนี่ยก็คล้ายๆกับในอดีตนะครับ ที่มีสงครามที่โคโซโว นะครับมีความเข้มแข็งของตอนนั้นของรัสเซียของสหภาพโซเวียตเดิม นะครับของจีนขึ้นมาเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็ต้องอาศัยอเมริกันแต่ใช่ครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็ต้องดูว่าทาง พรรคเดโมแครตจะเปลี่ยนตัวไบเดนไปเป็นคนอื่นไหมถ้าไม่ลงจากตำแหน่งก็คงคนอื่น เพราะฉะนั้นอเมริกาก็มีปัญหาภายในเยอะแล้วจะต้องไปช่วยยุโรปไปช่วยในตะวันออกกลางแล้วคนที่จะไปช่วยก็อายุมากแล้วก็มีคำถามเสมอว่าสุขภาพเนี่ย ความคิดความอ่านเนี่ยมันยังเหมือนคนหนุ่มสาวไหมนะครับอันเนี้ยก็เลยทำให้การประชุมพวกนี้ผลออกมาไม่ค่อยดี เพราะว่ามันมีเรื่องพวกนี้ กระทบอยู่ครับคุณกีตาร์ครับ
แต่การที่จะเร่งช่วยเหลือยูเครนนะคะจะเป็นการยิ่งเพิ่มคะแนนนิยมนะคะให้กับทาง ผู้นำสหรัฐหรือเปล่าคะหรือว่าคือจะเป็นจังหวะที่ การเมืองยุโรปที่ปั่นป่วนอยู่ตอนนี้นะคะคืออาศัยจังหวะนี้แหละนะคะทำให้ ทางยุโรปเข้มแข็งนะคะเป็นเอกภาพนะคะหนึ่งเดียวก็คือตอบโต้รัสเซียปกป้องยูเครน
ครับครับก็ไอเนี้ยเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็น ผล ดีให้กับยุโรปถ้าสหรัฐเข้มแข็งทาง นาโต้ก็จะไปมีกภาพมากขึ้น การประชุมนาโต้แต่ละครั้ง30กว่าประเทศเนี่ยถ้าไม่มีสหรัฐเป็นแกนนำเนี่ยก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันความคิดเห็นแตกต่างกันระหว่างประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศส นะครับแล้วก็กลุ่มประเทศเล็กๆที่กลัวประเทศใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐก็จะเป็นแกนสำคัญนะครับอันนั้นก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ ตั้งนาโต้มาเพื่อที่จะยุติการขัดแย้งระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็ ในตอนหลังก็มาถ่วงดุลอำนาจกับรัสเซียนะครับอันนั้นก็เป็นบทบาทของสหรัฐนะครับ